ให้กับพระเอกผู้สร้างสรรค์ วิชาญ หลานสมชายครับ รับบทบาทเป็นองค์ราชบุตร ฟ้าน้อยดาเลศครับท่านผู้ชม วันนี้ต้องขอกราบขอบคุณนะครับท่านผู้ชมแฟนคลับของ นะครับพระเอกวิชาญครับ และ นะครับด้อมของน้องคิงครับมาเป็นกำลังใจกันเยอะครับ นะครับเดินทางมาจากหลายๆสถานที่ครับ และสิ่งที่จะลืมไม่ได้กราบขอบพระคุณด้วยความเมตตาจากทางคณะเจ้าภาพ นะครับบริษัท เอ็ม พี นะครับอนุสรณ์จำกัดผู้ให้การสนับสนุน และส่งเสริมนะครับจากทีมงานของพระเอกผู้สร้างสรรค์ วิชาญ หลานสมชายครับ
ขอบคุณมากครับขอบ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ อุตส่าห์ติดตามมาให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับ ขออนุญาตวางรางวัลสักครู่หนึ่งนะครับ
ชมบทบาทการแสดงของพระเอกหนุ่มผู้ควบคุมทีมงานการแสดง พบกับพระเอกไอ้หนุ่มผู้สร้างสรรค์พระเอกวิชาญ หลานสมชาย ศิลปินย่อมมีศิลปะการร้องการรำมอบเป็นของขวัญของฝากไปรับแฟนลิเกที่เคารพรักที่นั่งประดับเกียรติเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานการแสดง และสิ่งที่จะลืมไม่ได้เราขอกราบขอบคุณทางท่านเจ้าภาพทุกๆท่านที่ให้เกียรติทีมงานการแสดง นับตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไป พระเอกวิชาหลานสมชาย ทำการแสดง ฉากนี้จนฉากสุดท้าย ชมบทบาทการแสดงครับ
ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว เชิญท่าน รับชม กระผม วิชาญ ก้มกราบทุกท่าน วันทา กราบทุกคน ชาวบ้านคา และแฟนคลับ ที่มา รักใคร ขอบคุณคุณรสสุคน ก้อนทองและคุณอนุสรณ์แซ่ตัง ท่านมีน้ำใจ เสียจัง ขอบคุณอีกครั้ง กราบไหว้ จัดหามาในงานแก้บน ลูกหลาน ทุกคนไม่ขัด บริษัท เอ็ม พี อนุสรณ์ จำกัด ผลงาน เด่นชัด เชิดชาย หากท่านคิดสิ่งใด ขอให้ได้ดังคิด ให้ธุรกิจ ก้าวไกล
ขอให้สมดังพร ของพระเอกวิชาหลานสมชายครับ
สิบนิ้วพนมก้มลงกราบ สวัสดีครับพี่น้อง
ขอบคุณมากครับ
วันนี้มาลำมาร้อง ไม่ขัดข้อง น้องพี่
ขอบคุณมากนะครับ
ไม่ได้ใบพันมาห้อย ให้ได้แบงค์ร้อยก็ยังดี
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณ สำหรับรางวัลนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณ สำหรับรางวัลจาก แฟนด้อมนะครับ จากกลุ่ม พลังมดหัวใจสิงโตบ้านสิงโตทุกคนทุกท่านเลยนะ วันนี้แก๊งขอบสนามนะครับ เป็น ตัวแทนนะครับ มาให้กำลังใจกันถึง หน้าเวทีเลยนะครับ และขอบคุณครับ ขอบคุณ พี่สาวที่เป็นแฟนคลับของหลายคณะนะครับ พี่เรืองร้อง วัน วันนี้มาให้กำลังใจน้องนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณอาม่าจากราชบุรีด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ อาตัวเล็กรับรางวัลด้วยลูก ขอบคุณอาม่านะครับ ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับ จากบ้านโป่งจากราชบุรีแล้วก็ ทุกๆสถานที่นะครับหนทาง <laughs> จะกลับถูกไหม ไม่รู้เหมือนกัน แต่ได้หิวไม่ต้องกลัวนะ ผมจับลิงไว้แล้วตัวหนึ่ง เดี๋ยวย่างลิงกินกันเลย จี พี เอส นะฮะ ผมจับ จี พี เอส มาหลงไปพอสมควรเลยนะฮะ แต่ว่า นะครับ เราก็มาถึงงานจนได้นะครับ ฝนฟ้าอาจจะตกลงมาเออสักนิดนึงนะฮะ รู้งี้ไม่น่าลดน้ำมนต์เยอะเลย ขอบคุณมากนะขอบคุณ ทางคณะเจ้าภาพครับคุณ รสสุคนก้อนทองนะครับแล้วก็คุณอนุสรณ์ แซ่ตังนะครับแล้วก็บุตรธิดาลูกหลานของทางคณะเจ้าภาพทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับที่ได้ไว้เนื้อเชื่อใจให้ทีมงานของกระผมวิชาหลานสมชาย ได้มาทำการแสดงเนื่องในงานแก้บนให้กับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ศาลพระภูมิที่ท่านได้ บนบานศาลกล่าวกันเข้าไว้นะครับก็ขอให้วันนี้ให้สิ้นสินบาทขาดสินบนนะครับก็ขอให้บริษัท เอ็ม พี อนุสรณ์จำกัดหรือว่าแผงสับปะรดนะครับเจริญก้าวหน้านะครับธุรกิจประสบความสำเร็จ ในทุกๆเรื่องด้วยนะครับแล้วก็อย่าเจ็บอย่าจนนะครับให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะครับแล้วก็ขอบคุณ ทางแม่ครัวที่ได้จัดหาข้าวต้มให้กับศิลปินได้รับประทานด้วยนะครับถึงแม้ว่าฝนฟ้านะครับจะตกมาหนาวทำไมไม่มาเข้ามาคุยกันข้างใน
ขอเดชะขอเดชะคือข้าหม่อมฉันไอ้อร่อยจะมาขึ้นเฝ้าองค์ฟ้าน้อยพุทธิเจ้าข้า
งั้นเข้ามาได้ ประตูเปิดหมาปล่อย
ว้า เดี๋ยวกัดหมาเขาอีก
ข้าล้อเล่นมีธุระอะไร
ขอเดชะฝ่าพระบาทกระหม่อมฉันเจ้าอร่อยถวายบังคมด้วยพุทธิเจ้าค่ะ
จะเดินสุขเถิด
กระหม่อมฉันมาครั้งนี้มีความเร่งด่วนจะมากราบทูลฝ่าพระบาท
เรื่องใด
บัดเดี๋ยวนี้เสด็จพ่อของพระองค์นั้นองค์อธิราชราชามิออกว่าขานการเมืองเป็นเวลาเกือบครึ่งปีแล้วเพราะอะไรไหมพุทธเจ้าค่ะ
สาเหตุใด
เพราะว่าฝ่าบาทกำลังมีเมียใหม่ชื่อว่าพกาวรีหลงมากพะยะค่ะ
ถ้าเช่นนั้นพากูไปดู
รับได้เก้า รู้
นะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมทำการแสดงเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณทางด้านยิ้มใหญ่สตูดิโอนะครับที่ ได้เผยแพร่ภาพนะครับการแสดงให้กับผู้ชมทางบ้านนะครับได้รับชมกันนะครับทั่วประเทศเลยนะครับขอบคุณยอดไลค์ยอดแชร์จากท่านผู้ชมทางด้านไลฟ์สดด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของกระผมวิชาหลานสมชายด้วยนะครับมีงานครั้งคาใดก็ติดต่อเรียกใช้ได้นะครับราคา ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับยังไงก็ลองติดต่อกันมาได้ เอ่อที่เรามาทำการแสดงที่นี่นะครับทางคณะเจ้าภาพติดต่อไปเมื่อ วันอังคารที่ผ่านมาอยากจะให้เรามาทำการแสดงเลยนะครับเป็นงานด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยนะฮะแต่เราก็นะครับ รับปากนะครับกับทางคณะเจ้าภาพกันเข้าไว้นะครับเลยมาทำการแสดงในวันนี้ได้แต่ว่าได้คุยกันเบื้องต้นมาหลายเดือนแล้วนะครับสอบถามเรื่องเอ่อราคงราคากันเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยได้มีโอกาสมาทำการแสดงสักทีหนึ่งนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับทีมงานเล็กๆของกระผมวิชาหลานสมชายฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยสุดท้ายนี้นะครับขออวยพรให้กับทางคณะเจ้าภาพและบริษัท เอ็ม พี อนุสรณ์จำกัดโดย การนำโดยคุณรสสุคนก้อนทองคุณอนุสรณ์แซ่ตังและท่านผู้ชมทุกๆท่านและทางด้านไลฟ์สดด้วยนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆตลอดปีตลอดไปจากกระผมวิชาหลานสมชายขอบคุณมากครับ
ปรบมือดังๆสักครั้งด้วยสิครับให้กับผู้นำทีมงานการแสดงครับ
ขอบคุณมากครับ เออขอทิฟฟี่สักสองเม็ดนะ ดูท่าทางแล้วคืนนี้กลับไปคงจะไม่สบายแน่ ข้าพเจ้าองค์ราชบุตรฟ้าน้อยนเรศ ตั้งแต่สิ้นบุญเสด็จแม่ไป เสด็จพ่ออธิราช ได้ให้คำมั่นสัญญากับข้าพเจ้าเข้าไว้ ว่าจะไม่มีราณีคนใหม่ มาแทนที่เสด็จแม่เป็นอันขาด และส่งให้ข้าพเจ้ามาร่ำเรียน อยู่ในศูนย์ยุทธศาสตร์ คอยฝึกปรือฝีไม้ลายมือ
และเป็นเวลาเดียวที่เจ้าอร่อยเดินทางถึงสำนักดาบ
แหมใจคอจะขอที่ฟรี อวยพรคุณนึกว่าพระให้พร แม่โอ้ขอบคุณครับขอบคุณคุณพี่นะครับที่นั่งชมจนไม่สบายกันขนาดนี้
นี่ขนาดฝนตกหนักนะเนี่ยคนยังนั่งให้กำลังใจเลยคิดดูสิ
ไอ้ฮะ บอกพวกพิพาทนะ คนเสื้อฟ้าเนี่ยแก้มแดงๆเนี่ยของกูนะห้ามมองนะมึง น่ารักจริงๆเลยพกข้าวโพดต้มมากินจากบ้านด้วย ชมผลงานการแสดงกันไปเรื่อยๆ